สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ว้าวคอนเสิร์ต in Central เช็คเสียงไงแล้วเสียงดังบอ มันตอประตูปิดมันไม่ได้ยินดอก สวัสดีฮะทุกคนสวัสดีครับผม เอาก็ไปได้เสียบแท้ ขยับมาให้นิดนึงได้ไหมฮะโอเคขอบคุณฮะ โอเค ป้าคือขาวปุลุยแต่ฟิลเตอร์เอียโอ้ยฟิลเตอร์ยังเองสั้น <laughs> โอ้ยขาวให้ วันนี้หรอ
เกินไปไหม
ก็ เกินไปอยู่
เกินไปไหมนี่
เกินไปอยู่ กดผิดไหมนี่ ไฟมันขาวเกินไปพี่เอาไฟลงอีกพี่ตะยานฮะ <laughs> โอ้ย ไม่มีความจริงเกิน ขออนุญาตเด้อขออนุญาตกินก่อนมือแรงสิแปน
แล้วอ่ะ
แคลกระแดงค่ะตอนนี้
ที่เออไปไปรวดเขาเขากดไปแล้วมันกดขึ้นไปแล้วถ้าออกตอนเนี้ยคือตกใจเลย ก็คือตอนเย็นอ่ะวงโตเกียวมีเออวงวรรณค่ายโตเกียวมีงานรับเชิญที่อันปฐมบันเทิงศิลป์ เอาเขาเทสีเล่นบอพุช ให้มีสอนบอหรือกินได้เลยเนาะ
ช้อนล่ะ
ขอสอนแน่ <laughs> ฟิลเตอร์โนขอช้อนอันน้อยๆนะฮะหนึ่ง Thank you ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับมาคือมันนานๆทีมันได้กลับขอนแก่นนะเนาะมันแบบว่ามันก็ต้องแบบ ดูแลตัวเองบ้าง ถึงแม้เราจะปงแต่เราต้องห้ามหยุดสวย
มันจะหวาน
ฮะ เพิ่มความหวานบ่
บอยว่าบอยว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านแบบรู้สึกแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตชีวา
ได้ข่าวได้ข่าวใหม่มาด้วยนะเมื่อวานอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหัวใจสีชมพูอย่าง
อะไรอีก
เออ
นี้เปล่าช่วงเนี้ย
เออเมื่อวานเมื่อวานไหมที่ว่า
รู้สึกแบบออร่าเปล่งปลั่ง
มีคนเข้าดูแลหัวใจอย่างนี้หรอ
เออ
รู้สึกแบบออร่าเปล่งปลั่งนะ
ก็เลยจอดแบบไทยดูบนทางบันเนี่ยอยู่ในตู้กระจกค่ะชั่วโมงละห้าร้อยค่ะ อันนี้คือพี่น้องกินแล้วผิวดีแห้งผิวลื่น ก็ วันนี้มาเซ็นทรัลแล้วก็จะมากสิมาเลเซอร์คนละแรงนะแต่ว่าก่อนก่อนจะไปเลเซอร์เขาก็ทักทายพี่น้องเขาก่อนนะครับผม ตอนนี้คือ อ่ามือเนี่ยอย่าไปฟังมันมันไม่กับมีติดต่อเขามาแบบว่านันนี่นวลอยู่ตั้งกระทูอยู่ก็ต้องไปด่ามาอย่างพี่น้องขึ้น สรุปให้ฟังแล้วว่าน้องคอปเตอร์สามารถไปสามารถไป ขึ้นมาไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราให้น้องไปเลยให้น้องไปหาประสบการณ์บ่ต้องมาบอกอันนั้นนี่ให้เขาไปซะคืออย่างเหมือนแรกนี่น้องคอปเตอร์ไปขึ้นอันรับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่โจเขาโทรพี่โทเขาโทรมาโทรมาแจ้งแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไปพลการหรืออะไรถึงเอาไปพลการมันก็มีสิทธิ์ไปเพราะว่าก็คือบอกแล้วว่าให้น้องไปโลดไปหาเงินหาข้ามไปตามสบายไป เอาที่แบบว่า หาประสบการณ์ดีๆเพราะน้องชอบหมอลำหมอลำแต่อย่างใดหนึ่งคือพี่โจยมนินทร์แกโทรบอกแล้วว่าน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกจะไปขึ้นรับเชิญวงแกตอนเย็นที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเออนานาก็เลย จบเสียงโอเคบอ
เสียงโอเค
บอ
แต่เพลงนี้จะไม่เข้าใช่ไหมเพลง
เข้าไหม
ลิขสิทธิ์
ฝรั่งฝรั่ง เออนั่นแหละก็เลยก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปตั้งกระทู้อะไรว่าให้เขาเรื่องอะไรให้ให้เขาไปเพราะว่าน้องกับทางค่ายรู้เรื่องกันแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วน้องสิเราเชื่อว่าไหนให้น้องไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าให้เขาเศร้าเศร้าเบาเศร้าว่าอันอันนั้นอันนี้นั่นให้น้องไปทำมาหากินให้น้องไปเดินทางของเส้นน้องแต่ว่าน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่อย่างที่บอกบ่ว่าจะเป็นน้ำบอกน้ำว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเศร้าเขาจะไปเฮ็ดทางสั่นพี่น้องเราไม่เอา โตเกียวมิวสิกขึ้นปฐมบันเทิงศิลป์อยากเบิ่งปฐมกับเบิ่งปฐมอยากเบิ่งสาวน้อยกับเบิ่งสาวน้อยอยากเบิ่งทั้งสองกับซื้อสองกลุ่มเออเพราะทุกคนคือเป็นแก๊งเดียวกันแก๊งหมอลำเนี่ยคือเป็นแก๊งวงการเดียวกันรักกันพี่น้อง เออโทรหากันชูมือ พี่โจเขาผมก็เป็นหนังให้พี่โจเหมือนกัน น้องบิ๊กได้ไปเยี่ยมนาริตะหรือยังครับไม่ได้ไปครับเพราะว่าวันนี้มีงาน วันนี้มีสามงานละเออตอนเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ตอนดึกก็ต้องไปปฐมอีกแล้วก็เสร็จจากปฐมผมต้องเดินทางไปกรุงเทพเพราะว่าพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตที่ร้านอีสานปิ่น อีสานปิ่นเฮ้ยพรุ่งนี้เพลงอะไรนะ ซีแกมเพลงใหม่ รถแห่อ้อมเมืองขอนแก่นเลยเพลงน้องซีแกมพี่น้องเพลงน้องซีแกมออกมืออื่นแล้วเก้าโมงเช้าแม่กลองสองใจ
วันทองสองใจ
แม่กลองสองใจนะครับผม เก้าโมงเช้าบอกว่าเพลงเวอร์ชันนี้มาแบบใหม่แบบสับแบบไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอน บอซ้ำไผแน่นอนครับพี่น้อง โอเคเพิ่นได้เพิ่นได้คิว เพิ่นได้คิวหรือเปล่าฮะเรเซอร์รักแร้ เราจะไปเราจะไปเรเซอร์รักแร้กันวันนี้เราอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับพี่น้องเส้นทางขอนแก่นคือไก่บานแห้งใกล้ใกล้ออฟฟิศมากเดินทางมาแค่สิบนาที